พักจิตพักกายณแดนพุทธเกษตร กับพวกเราทีมงานบ้านเบญกาย บ้านห้วยเนียบ ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ในค่ำคืนแรกของพวกเราก็ถูกการต้อนรับเป็นอย่างดี กับอาหารรสเลิศแสนอร่อย กับที่นี่อุทยานธรรมแห่งนี้ มีเรื่องราวให้พวกเราได้เรียนรู้มากมาย กับโครงการที่เรามาในสี่วันสามคืน ปฏิบัติธรรมฝึกจิตฝึกสมาธิ ต้อนรับโดยอาจารย์แม่น้องผู้ก่อตั้งอุทยานธรรมแห่งนี้ แดนพุทธเกษตร ในเช้ามืดของวันนั้น พวกเราก็ได้ปฏิบัติธรรม ทำวัดเช้า เดินจงกรมอยู่กับตัวเองอย่างเรียบง่ายที่สุดในที่นี้ พวกเราก็ได้ปฏิบัติธรรม ฝึกจิตฝึกสมาธิในรูปแบบบ้านเบญกายด้วย พวกเราได้เข้าลึกถึงสภาวะจิตที่เราได้กลับมารักตัวเอง ได้กลับมารักผู้คน และได้กลับมารักธรรมชาติ อันแสนสุดวิเศษนี้ พวกเรามีความรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น เรารักกันมากขึ้น และยอมรับซึ่งกันและกันมากขึ้น ทริปนี้เป็นทริปที่แสนวิเศษของพวกเรา และยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้จากที่นี่ อยากให้ทุกคนติดตามในทริปถัดๆไปและคลิปที่เราจะผลิตให้กับทุกคนได้ชมจากนี้เป็นต้นไปนะคะ